ไปงานมาแล้ว LIVE Presented by EasyDonate.app/lodicap PCST ปากันเข้ามา จะได้ไปงานไอดอลกันบ่อยๆนะครับ
บ้านเล็กบ้านใหญ่ก็ไอดอลไทยเหมือนกัน คุณกำลังฟัง LodiCap Podcast เพราะเรารอสิ้นเดือนไม่ได้ สองชายเพชรนนท์จึงต้องยกตนมาเล่าประสบการณ์งานไอดอลแบบไม่ต้องรอถึงสิ้นเดือน นี่คือไปงานมาแล้วเลย
รอนิดหน่อยสำหรับตอนใหม่ แม้จะไปคนเดียวเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา แต่มาคราวนี้ คราวก่อนผมจัดเต็ม รอบนี้พี่ผมขอจัดเต็มมั่ง กับความขิงแบบหนักๆ และความโคตรแม่นแม่น ของแอดเพชรที่เดาที่จัดงานถูกก่อนตั้งหลายเดือน ถ้าคุณพร้อมแล้วก็มาตะลุยงานไอดอลไปกับ คงจะมีสักวัน คงเป็นวันที่ได้ไป นนนิเทศไอดอลส์เดือนที่แล้วได้ไป เจอกันอีกทีปีหน้านะจ๊ะ และซื้อทุกเลขยกเว้นเลขที่ออก จะมาแม่นกับเรื่องที่จัดงานนี่แหละ เพชร PJ97 AKA คนตัน
รักที่แปรเปลี่ยนเป็นแรงพลังดังความฝันที่ฉันรอมานานหยุดความคิดไม่ไหวเธอจะรู้บ้างไหมความคิดถึงฉันแสนทรมาน